คุณต้องหุบปากคุณก่อน คุณหุบปากคุณก่อนค่ะ คุณอย่าไปทำให้พี่น้องคริสเตียนลำบากกับการประกาศแบบไม่มีสมองอ่ะ นี่แหละคือสิ่งที่ครูกำลังจะบอกว่า คุณมานั่งทำอย่างเงี้ยมันพิสูจน์อะไรไม่ได้ ถ้าคุณจะพูดอย่างนี้คุณยกมาหนึ่งคำสิ คุณหันหันไปหาคนที่มีปัญหาตอนนี้สิ เขามีปัญหาอะไร คุณเอาพระคำข้อนี้มาสอนเขา เขาจะเชื่อ แต่ถ้าคุณเอาแต่ประกาศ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 อย่างเงี้ย คนแม่งจะมองว่าเพ้อเจ้อรู้จักคำว่าเพ้อเจ้อไหมคะ อายุเยอะแล้วนะ เออ นะ อย่าให้อารมณ์ขึ้นอะ หลักๆเลยนะ อาจารย์เบียร์ หรือคนที่เขาพูดเรื่องศาสนาอะไรก็ช่างเถอะของตัวเขาเนี่ย เขาไม่ได้ไปกระทบกระทั่งใครนะ จนกระทั่งต้องมีใครสักคนของศาสนาอื่นเนี่ย เดินเข้ามาในที่ของเขา คุณเก็ตป่ะ แล้วเขาถึงพูด ประเด็นของอาจารย์เบียร์เนี่ยเขาไลฟ์ของเขาสอนพระไตรปิฎกของเขาไป ก็อยู่ดีๆก็มีคริสเตียนเนี่ยสารเนมาประกาศในไลฟ์เขา มาถาม พอเขาตอบไปในแบบของเขา ก็พากันเป็นกระแสขึ้นมา คุณถามว่าคุณเป็นคริสเตียนจริงอ่ะ คุณต้องตอบปัญหาและแก้ปัญหาคนได้ แต่ถ้าคุณแก้ปัญหาให้ใครไม่ได้แม้แต่ตัวคุณยังไม่พอกิน หุบปาก กินข้าว เก็ตป่ะ เพราะนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้พระคัมภีร์หล่อเลี้ยงชีวิตแบบไม่โง่นะคะ ไม่โง่มีความหมายว่าอะไร วันนี้ครูเจอปัญหาเนาะ เอกสารไม่ทัน พนักงานขาดเนี่ย พ่อพระคัมภีร์ไบเบิลสอนว่าจงใช้สิ่งที่มีให้เกิดผลเอาตอนนี้ฉันต้องมีฉันคนเดียว ฉันก็ต้องพึ่งตัวฉันเอง ในศาสนาพุทธบอกว่าตนมีพึ่งของตน ก็ไม่ไปหงุดหงิดลูกน้องคนไหน เพราะสุดท้ายหงุดหงิดไปไม่ได้อะไร ฉันก็กลับมาพึ่งตัวเองดีกว่า มันจบไหม เนี่ยคุณต้องสอนแบบคนมีปัญญาแบบนี้ ไม่ใช่วันๆคุณมาประกาศแบบนี้เนี่ยคุณอ่านกันไหม นอกจากคนยังไม่ฟังแล้วนะ คนยังมองว่าปัญญาอ่อนด้วย มีตาอยู่อะแล้วอยู่ดีบอกให้เขาหลับตาแล้วเชื่อไปเถอะ เชื่อไปเถอะอย่างเงี้ย ถ้าอยากให้คนเชื่อคุณต้องเอาปัญญามาใส่ด้วย อย่าซื่อบื้อแล้วจะดึงคนอื่นซื่อบื้อ และทำให้คนที่เขาฉลาดในแกนศาสนาของแต่ละทุกคนรักศาสนาของตัวเองไม่ใช่เรื่องผิด ทุกศาสนาทุกหนังสือพระคำคำสอนดีหมดละค่ะ แต่มันไม่ดีตรงข้อเดียวเลยนะ อีคนที่หยิบจับมานั่นน่ะ คนโง่หรือคนฉลาดมันแค่นั้นเลย เหมือนเราว่าพระ พระสงฆ์บางคนน่ะ มันน่าเคารพป่ะ คำถามคือพระสงฆ์มันมันห่วยอ่ะ จะมาโทษพระไตรปิฎกผิดไหม มันต้องโทษถึงพระสงฆ์ถูกป่ะ พระคัมภีร์ไบเบิลเขาก็ดี แต่ถ้าคนจะไม่ชอบพระคัมภีร์ไบเบิลมันมาจากอีคนประกาศคนนั้นน่ะ มันมาประกาศแบบมีสมอง หรือมันประกาศแบบซื่อบื้อ มันไม่ได้ผิดที่หลักคำสอนทุกแกนศาสนามันสอนดีหมด ครูทำคอนเทนต์ลงไปเมื่อกี้ มันก็มีแต่คนเอาพระคำลงพระคำลง ลงทำไม สาระอยู่ที่ว่าไอ้พระคำที่คุณลงไป คุณจะสอนเขาว่าอะไร คำอุปมาอุปไมยมีให้สำหรับคนที่มีปัญญาเข้าใจมัน แป๊บนึงนะทุกคนมันเหมือนไม่ให้ทุกคนคอมเมนต์กูหน่อยได้ไหมคะทำไมมันไม่มันไม่มีคอมเมนต์ขึ้นมา ในฝั่งเนี้ยครู ทุกคนรบกวนคอมเมนต์ครูหน่อยได้ไหม ทุกคนแป๊บนึงนะพอดีช่องนี้มันขึ้นอะไรไม่รู้มา คุณต้องการคุณคุณเข้าใจความหมายของครูป่ะทำไมเราถึงไม่ชอบฟังพระเทศน์ เพราะพระมันอธิบายให้มนุษย์ธรรมดาเข้าใจถึงไม่ได้ คริสเตียนเหมือนกันคุณจะประกาศคุณจะเอาแต่ข้อพระคัมภีร์ขึ้นมาเนี่ย คนมันไม่เข้าใจหนังสืออ่านหนังสือแจกฟรีเยอะแยะแล้วเขาจะอ่านเข้าใจได้ยังไงอ่ะ หน้าที่ของคุณคืออธิบายดิ ไอ้ท่อนนี้เขาสอนให้มึงเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรเนี่ยคือสมอง แม่งโง่แล้วอยากมาประกาศ อารมณ์เสียไหม แป๊บนึงนะขอเช็คในส่วนนี้ก่อน มันไม่ดูไม่ได้อะ เป็นอะไรอ่ะอนัทธิดา แป๊บนึงนะ คะ มันขึ้นว่าอะไรไม่รู้ เอ้ามันก็ได้นี่ มันขึ้นว่าไม่ได้ได้ไง มันได้ยินเหรอ อ๋อมันดีเลยมันดีเลยค่ะคุณมันได้นะมันได้โอเคเริ่มต่อเลย ขอบคุณค่ะพี่ปานีช่วยทำเป้าหมายด้วยนะคะเพราะว่า ครูมันให้ตั้งอัตโนมัติอะดอกกุหลาบไม่กี่ดอกอะ ครูจะบอกอย่างนี้นะ ชีวิตคนเราอะมันไม่ได้ยาวหรอกค่ะ เรามีเวลาจำกัดทุกคน เรารักสิ่งไหนไม่ผิด เราจะเชื่ออะไรก็ไม่ผิด ถ้ามันจะผิดคือเราไม่ใช้ปัญญาเรา เราต่างจากสัตว์หรือเดรัจฉานตรงไหนรู้ไหม ตรงที่เรามีสมองเป็นของเราเอง เรามีปัญญาของเราเอง บ้านครูมีหมาคลอดออกมาเนี่ย สองตัวนะ ตัวหนึ่งหกตัวตัวหนึ่งเจ็ดตัวแม่หมา คำถามครูต้องเตรียมไหมว่ามันจะต้องไปเรียนโรงเรียนไหนอะ เหมือนเรามีลูกปะ ไม่ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะหมามันไม่มีปัญญาเหมือนเราอะ เราต่างจากสัตว์ตรงที่เรามีปัญญาสัตว์มันกินขี้ปี้นอนและจากโลกนี้ไป แต่เราเป็นผู้ที่ต้องคิดพินิจพิจารณา วันนี้เราเชื่ออะไรได้หมดแต่เราพิสูจน์มาหรือยัง เวลาครูพูดอ่ะครูไม่ได้พูดในหลักของความเห็นแก่ตัวหรือว่าวิไม่ศึกษาให้ดีก่อนหรือครูไปเจออะไรแย่ๆมานะ เพราะถ้าครูมองว่าคริสเตียนไม่ดีครูจะเอาคำสอนเขามาพูดในไลฟ์ทุกครั้งปะ ครูไม่เคยตำหนิคำสอนที่มีมายาวนานค่ะถ้าพระคัมภีร์ไบเบิลไม่ดีจะมีมา สองพัน ปีได้ไงมันจะอยู่ไหมหนังสือเล่มนี้ไม่ถูกทำลายไปแล้วเหรอ แต่ทำไมหนังสือยังอยู่อ่ะแสดงว่ามันยังมีบางส่วนบางท่อนบางตอนที่มันหล่อเลี้ยงชีวิตมนุษย์อีกครึ่งหนึ่งของโลกได้ถูกไหม พระไตรปิฎกก็เหมือนกันมีมา สองพัน กว่าปีแล้วถ้ามันไม่ดีมันไม่ถูกเผาทำลายไปแล้วเหรอ มันก็ต้องมีบางส่วนที่ดีถูกไหม และถ้ามันจะไม่ดีมันไม่เกี่ยวกับหนังสือนะ มันเกี่ยวกับอีกคนที่เอามาพูดนี่แหละมึงอ่านแล้วมึงเข้าใจว่าอะไรแล้วมึงมาสืบต่อยังไง สิ่งที่มนุษย์มีปัญมีสติปัญญา สามัญสำนึกแต่น่าเศร้าบางคนไม่สิไม่สิ่งที่รู้อ่ะ นั่นแหละประมาณนั้นแหละฟุก วันนี้เราประกาศได้ค่ะเนี่ยกูจะยกให้ดู เอาอันไหนอ่ะอ่ะอันนี้ก็ได้นี่ก็เป็นหนังสือพระเจ้า อันนี้ก็เป็นหนังสือคริสเตียนนะ ความดีหรือพระเจ้า อันนี้หนังสือนักธุรกิจ สามารถมารวมกันได้ปะ เนี่ยคือปัญญาจริง หนังสือพระไตรปิฎกที่ไม่อยากรู้ปะคุณต้องเอาหลักธรรมคำสอนของทุกแกนศาสนาไม่ว่าคุณจะอยู่หลักไหนอะศาสนาไหนอะคุณเอามาใส่กับสิ่งที่มันเป็นชีวิตจริงได้ปะ ถ้าคุณทำได้นะสวัสดีทุกคนนะคะอารมณ์ขึ้น ถ้าเราทำได้อะ มันคือการประกาศที่ดีที่สุดแต่ไม่ใช่การที่บอกว่าอย่าสงสัยจงเชื่อจงเชื่อถ้าไม่เชื่อจะไม่ได้เกิดถ้าเชื่อจะไม่ได้รับชำระบาปพระเจ้าเท่านั้นที่จะชำระบาปให้กับฉัน ครูถามคำถามเดียวนะ ถ้าวันนี้ครูเอาข้าววางให้คุณตรงเนี้ย แล้วคุณไม่ยอมตักข้าวใส่ปากแล้วคุณบอกว่า พระเจ้าจะทำให้คุณอิ่มได้เนี่ยมันเป็นไปได้ไหม ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ คุณรู้จัก เขาชื่อโรเบิร์ต เขาเป็นคนญี่ปุ่นนะลูกครึ่งไทยแล้วเขาสอนเรื่อง mindset และทัศนคติ สอนคนทำสร้างชีวิตนี่แหละ เขาพูดถึงเขาเป็นศาสนาคริสต์เขาเขาเป็นคริสเตียนนะคะเขาสอนเรื่องนี้ดีมากเลยเขาบอกว่าคนคริสเตียนส่วนมากเนี่ยเข้าใจการสอนของ พระเจ้าผิดมากเลย บางคนเอาแต่เชื่ออธิษฐานแต่ไม่ลงมือกระทำ อ๋อไม่ใช่ค่ะอันนั้นเป็นนักเขียนเดี๋ยวครูให้ดูคนนี้ เขาเป็นคนญี่ปุ่นชอบใส่หมวกอยู่นะเดี๋ยวครูจะมาลงเดี๋ยวครูจะคอนเทนต์เข้ามาลงเขาบอกว่าการอธิษฐานและจะได้รับพระพรจากพระเจ้าได้คือการที่คุณถ้าวันนี้คุณไปสมัครงานแล้วคุณอยากได้งานนี้แล้วคุณอธิษฐานขอพระเจ้าว่าขอให้ได้เนี่ยคือมันเหมือนคนศาสนาพุทธที่เชื่อในหลักของการไปดูดวงอ่ะมันคือความอุ่นใจ ที่มีความหวังลึกๆแล้วทำให้คุณอ่ะเกิดสารเอนโดฟินที่หลั่งในชีวิตคุณว่า มีความสุขมีความมั่นใจขึ้นมีมันทำให้คุณรักมั่นใจที่จะไปทำอ่ะ คุณเก็ตป่ะแต่ถ้าคุณอธิษฐานและคุณไม่กลับมาทำหาอะไรเลย แล้วคุณก็เชื่อว่าเดี๋ยวพระเจ้าจะให้ฉันเพราะพระเจ้ารักฉันคุณไม่มีทางได้แต่ถ้าคุณอธิษฐานและจินตนาการถึงมัน อยู่สม่ำเสมอสม่ำเสมอ สิ่งนั้นจะปรากฏมันก็อยู่ในหนังสือ The Secret อยู่ดีอ่ะ มันคือควอนตัมฟิสิกส์อยู่ดีอ่ะ แต่ถ้าเราไปสอนเขาแค่แบบจงเชื่อจงเชื่อเชื่อพระเจ้าเท่านั้น สอนให้คนไม่เชื่อไม่เชื่อตัวเองไม่พึ่งพาตัวเองและไปเจอคนมั่นใจอย่างครูขึ้นมาครูก็ไม่เชื่อสิ มันไม่ make sense อ่ะ อ่ะคุณลองไปอ่านไปอ่านแต่ละคอมเมนต์นะบางทีครูก็ไม่เข้าใจแล้วครูครูอยากโต้แย้งอย่างเงี้ยขึ้นมาโต้แย้งกับครูได้ไหมอ่ะ คนที่คอมเมนต์อ่ะ เขาครูจะถามหลักเลยจะถามเปิดถามเป็นหลักๆเหมือนอาจารย์เบียร์เลยเวลาอาจารย์เบียร์เขาสอนก็จะเปิดหนังสือขึ้นมาเขาก็อ่านเป็นข้อๆแล้วก็ถามตอบถามตอบ มันก็จะได้ปัญญาทั้งคนถามคนตอบถูกไหมคนฟังด้วยถูกปะ ไม่ใช่ว่ากูคิดว่ากูคิดว่า ตายแล้วไม่ได้ไปสวรรค์ ถามว่าอีกกี่ปีตายไม่รู้ ถามว่าวันนี้วันนี้วันที่หนึ่งใช่ไหมวันนี้วันที่สองเนาะเมื่อวานไม่ถูกหวยกัน เงินเดือนออกมาเหลือกี่บาทคะ ทุกคนเลย สามหน้าจอตอนนี้ บางคนสองหมื่นจ่ายค่าบ้านค่ารถค่านู่นค่านี่ตอนนี้เหลือไม่ถึงห้าพันละ เพิ่งพาผู้หญิงมาที่ห้องสงสัย นับถือพระเจ้าร้องพระเจ้าใหญ่เลย อันนี้ก็ตลกแล้ว นึกว่าร้องหามันโปเตโต้อะไรอย่างนี้ เฮ้ยอย่าเพิ่งนอกเรื่องสิ บางคนนอนติดเตียงอ่ะไม่เกี้ยอย่างคนที่เข้ามาอวยพรเรื่องพระเจ้าอ่ะ อธิษฐานให้ตัวเองรอดก่อนไหม คุณหมออ่ะอธิษฐานให้ตัวเองหายก่อนไหม หายได้เมื่อไหร่ค่อยไป ไปดูเอ่อควอนตัมฟิสิกส์นะคะ ไปดูนี่แหละกฎแรงดึงดูด ซีรีส์กฎแรงดึงดูด มีนักธุรกิจคนหนึ่งนั่งเครื่องแล้วตกมาแล้วพิการครึ่งซีก เขาใช้กฎแรงดึงดูดในการจินตนาการในหัวให้เซลล์ในร่างกายของตัวเอง สามารถสมานกันได้เพราะหมอบอกว่าเขาไม่สามารถเดินได้อีกแล้ว และเขาก็จินตนาการอย่างนั้นจนเขาหายเขาไม่ได้อธิษฐานกับพระเจ้านะแต่เขาจินตนาการในสมองของเขาให้เซลล์ต่างๆในร่างกายรักษาฉันให้หาย มันมีความหมายว่าอ้าวสรุปว่าพระเจ้ามีปะ สรุปเป็นมาที่ไหนอะมาที่จิตตัวเองอีกอะ คุณไปดูอาจารย์บัณฑิตสอนเรื่องนี้ก็ได้ค่ะสุดท้ายมันคือแก่นเดียวกันหมดเลยคุณถึงใช้คำว่าควอนตัมฟิสิกส์หรือหลักวิทยาศาสตร์ในการพูดทุกศาสนาไง อย่างเวลาเราพูดถึงองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทำไมยุค สองพัน ปีที่แล้วไม่มีเครื่องมือสื่อสารอะไรเลย แต่ทำไมพระองค์ถึง ทำไมพระองค์ถึงรู้แม้แต่เซลล์ในลูกตาเซลล์ในหู ถ้าพระองค์รู้จักอะไรจากสมาธิ จากการกำหนดของพระองค์ จากจิตของพระองค์ เวลาพี่น้องคริสเตียนประกาศอย่ามายกแค่ท่อนคำหนึ่งเนี่ยเขาอ่านเอาเองก็ได้คุณ หนังสือพวกนี้มันแจกฟรีหมดเลยหนังสือคริสเตียนอ่ะอ่ะกูถามหน่อยนะ อธิษฐานแล้วไม่ปฏิบัติธรรมก็ไม่เกิดผลถูกค่ะเอ่อผล อ่านตรงนี้ไม่เห็นกูอ่านฝั่งนี้นะ คุณพลเอ่อ พลกินดีนอนหลับอะไรเนี่ยค่ะชื่อยาวมากเลยเนาะ ค้างเลยค้างอะไรเอ่ยครูพูดอะไรค้างไว้คอมเมนต์บอกครูหน่อยนะบางทีครูอ่านไปอ่านแล้วครูก็หลุดอ่ะเดี๋ยวครูจะยกนะครูจะอ่าน ท่อนี้ให้คุณฟังนะ คือมันไม่ผิดไม่ถูกหรอกคุณที่คุณจะเอามาเผยแพร่ยังไงอ่ะเพราะสุดท้ายทุกคนอ่ะต้องการให้ทุกคนเป็นคนดีต่อกันนั่นแหละ ถูกไหมเราต้องการให้มนุษย์ทุกคนรักกัน ผมได้ชนะและความเชื่อใจในความซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าและพระเจ้าทรงประทานชีวิตให้แก่ผมผู้ที่จะ ผู้ที่ให้โลกนี้ ได้หล่อเลี้ยงหัวใจและดวงจิตในความคิด บรรดาผู้คนที่มีชีวิตในพระธรรมย่อมได้รับผลแห่งการมีพระธรรม คุณอ่านแล้วคุณได้ แน่นอนสิบคนตีความหมายไม่เหมือนกันสักคน ครูอ่านครูคิดไปอย่างหนึ่งมาจากอะไรคะมาจากเหตุปัจจัย comfort zone การอ่านหนังสือประสบการณ์ชีวิตทำให้ครูคิดบทความนี้แบบนี้ หลายๆคนฟังครูก็คิดในแบบของคุณบทความเดียวกันตีความหมายไม่มีทางเหมือนกันค่ะ เอ่อคุณพี่บอกว่าปัญปัญญาสัมมาพุทธพระพุทธมี ประมาณครับ ไม่มีนะครับไปอ่านไปฟังในรายการนะเดี๋ยวครูแชร์ไว้แล้วอย่า อย่าเป็นคนที่ บอกว่าไม่มี ถ้าครูไปหามามีคุณจะเอาอะไรมาแย้งกับครู ครูชอบพนันนะครูพูดก่อน ครูไปดูมาแล้วครูแล้วครูกำลังจะทำคอนเทนต์ด้วย สัมภาษณ์ของ คุณหมอท่านหนึ่ง ครูเหมือนครูจะแชร์ให้พี่ปานีดูแล้วด้วยหรือเปล่า เขาพูดเขาเห็นเลยว่าเอ๊ะ ไม่มีประมาณปัญญาท่านอ๋อไม่มีประมาณถูกก็สิที่บอกเมื่อกี้ไงว่าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสามารถ อันลัด จะเงียบปากไหมยี่โยนไม่มีดเลย ท่านสามารถที่จะรู้ได้ในสมัยนั้นอะยุคสมัยนั้นมันไม่มีเทคโนโลยีถูกไหมแต่ท่านสามารถรู้ได้และถูกเขียนไว้อะ มันเลยทำให้มนุษย์ทุกวันนี้ที่ที่ทำไมถึงหันไปเชื่อในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเยอะขึ้นเพราะมันมีการบันทึกพิสูจน์และมีคำอธิบายได้อย่างชัดเจนไง แต่ถ้าอย่างเนี้ยอ่ะอย่างเมื่อกี้ท่อนแบบเนี้ย มันคือประสบการณ์ของมนุษย์คนหนึ่งที่เขาเขียนไว้เรื่องของพระเจ้า ครูกำลังพูดถึงคริสเตียนและพุทธอยู่นะ ครูไม่ได้บอกว่าไหนไม่ดีนะแต่อยู่ที่ว่าเมื่อเรานำบทนี้ของใครมาใช้แล้วเราแบ่งปันไปอย่างถูกต้องมันไม่มีปัญหา แต่ถ้าเราอธิบายแล้วเราเข้าใจแล้วคนอื่นไม่เข้าใจแล้วไปบังคับให้เขาเข้าใจอ่ะนั่นแหละปัญหา ถูกไหม ถ้าปัญหาคือก็ฉันเห็นพระเจ้าฉันเจอพระเจ้าเธอต้องเชื่อมันไม่ต่างจากก็ฉันเห็นผีอ่ะเธอต้องเชื่อว่ามีผีสิ มันเหมือนมันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไง พวกเราไม่เคยล้ำเส้นของศาสนาอื่น ศาสนา อื่นล้ำเส้นเออถูกอันเนี้ยอ่าคืออย่างนี้ อย่างอาจารย์เบียร์เขาก็คุยพระไตรปิฎกบทนี้สอนอะไรมึงมึงอะไรตอบคำถามเออเออ อยู่ดีๆก็มีคนสวนขึ้นมา สงสารอาจารย์เบียร์ ที่ไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ย ประเด็นจะไม่เกิดเลยถ้าคุณไม่แทรกเข้ามาคุณก็ไปอยู่ในกลุ่มของคุณมันก็จบ เก็ตป่ะลุยให้เต็มที่เลยครับเพราะพวกที่ช้ามันครูไม่ได้สนใจว่ามันคือคนน่ะกับแกนศาสนาต้องแยกออกนะคะ ครูไม่ใช่ด็อกเตอร์นัทนะที่จะไปจับผิดใครแต่ครูจะไม่เอาคนที่ ที่ครูอธิบายในคลิปเมื่อกี้ กาแฟกาแฟเซเว่นอร่อยที่สุดอเมซอนก็ไม่โอเคแบ็คแคนยอนไม่โอเคไม่มีใครโอเคอันนี้โอเคที่สุดคำถามเคยกินแบ็คแคนยอนยังไม่เคยเคยกินของอเมซอนยังไม่เคย แล้วคุณจะบอกว่าไอเนี้ยดีที่สุดได้ยังไง ดีที่สุดหมายความว่าคุณต้องลองแม่งทุกร้านก่อน และคุณถึงจะรู้ว่าหนึ่งร้านเนี่ยถูกปากคนที่สุด คริสเตียนบางคนไม่เคยศึกษาศึกษาศาสนาอิสลามศาสนาพุทธ ศาสนาอื่นๆคุณไม่ไม่ศึกษาอะไรแล้วคุณกอดของคุณไว้คนเดียวดีที่สุดดีที่สุดถามว่ารู้ศึกษาพุทธหรือยังยัง แล้วจะบอกว่ามันดีที่สุดได้ยังไงอะ แล้วครูกล้าพูดได้ยังไงเพราะครูเดินเข้าไปไงตอนนี้ครูมีเพื่อนเป็นอิสลามห้าหกคนครูไม่ได้เข้าไป ทำให้เขาไม่ดีนะครูเข้าไปเรียนรู้ถ้าหากอิสลามสามารถตอบคำถามครูได้ดีกว่าศาสนาพุทธแน่นอนครูไปไปเป็นอิสลามได้จ้ะ แต่มันต้องตอบคำถามกับการแก้ปัญหาชีวิตครูได้ถูกปะทุกคนในนี้ก็เช่นกัน ครูเชื่อว่าทุกคนในนี้จะเชื่ออะไรอ่ะคุณต้องรู้สึกว่าอีสิ่งนี้มันแก้ปัญหาของฉันได้อย่างวันนี้เราบอกว่าตังค์กันหมดแล้วอ่ะ วันนี้วันที่สองเองนะ ปัจจัยสำคัญสุดครูสอนคนสร้างชีวิต ครูสอนให้คนทำมาหากิน ครูจะหยิบพระคัมภีร์ขึ้นมาสอนหรือศาสนาพุทธ พระไตรปิฎกขึ้นมาพูดสักข้อหนึ่งเนี่ยครูไม่มาชวนทุกคนไปปรินิพพานเป็นโสดาบันครูไม่ชวนทุกคนไปสวรรค์ไปไปหาพระเจ้าแต่ครูกำลังจะชวนคุณไหม สิ้นเดือนหน้าทำยังไงให้เงินคุณเหลือใช้อ่ะ ทำยังไงให้แต่ละวันของคุณไม่ต้องเดินออกไปให้คนอื่นสั่งคุณทำงานทำยังไงคุณเดินออกไปแล้วคุณไม่ถูกคนอื่นรังแกนี่คือเป้าหมายในชีวิตของครู แต่ถ้าคุณจะมานั่งแบบครูสอนผิดนะ มึงไปอยู่ของมึง ตอนนี้มึงเอาเอาชีวิตมึงก่อนเนี่ยคุณหมอไม่อกี้เอาเอาตัวเองก่อนไหมคุณหมอ ก่อนที่จะเป็นห่วงคนอื่นจะได้ขึ้นสวรรค์ไหมคุณหมอเอาตอนนี้ลุกจากเตียงก่อนมาทำยังไงดี มันไม่ใช่การบูลลี่นะคุณแต่มันคือหลักสัจจะความจริงถ้าเรายังนอนติดเตียงเตียงเราช่วยตัวเองไม่ได้เราช่วยญาติพี่น้องไม่ได้ช่วยไม่ได้ไม่พอเป็นภาระอีกไหม จริงไหม หลักความเชื่อ กับความจริงต้องแยกกันให้ได้ให้อะไรล่ะ กันไหมเออก็ถูกไง เขาพูดประโยคหนึ่งเกี่ยวกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะ ตื่นรู้ตื่นธรรม เดี๋ยวครูจะเอามาทำคอนเทนต์ เขาบอกว่าแต่น่าเสียดายที่ พึ่งพาตัวเองไม่พึ่งพาพระเจ้าเพราะคนที่จะทำให้เราให้คนตื่นธรรม หลุดพ้นได้คือพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นถ้าตนเป็นที่พึ่งอ่ะตนเป็นผลของการกระทำของตนก็แน่นอนคุณทำอะไรคุณได้สิ่งนั้น แล้วถ้าคุณแล้วเขาไม่เชื่อว่าเราสามารถชำระบาปให้ตัวเองได้ก็เท่ากับถ้าเราทำบาปเราก็ต้องตกนรกไปตามผลการกระทำของเรา แต่ถ้าเราไม่อยากตกนรกเราต้องพึ่งพาพระเจ้าเพราะพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่จะทำให้เรา ไม่มีบาป คำถามคือ ถ้าบาปของของคนทุกคนตอนนี้ไม่มีตังกันแล้ว ตอนนี้ไม่มีเงินกันแล้ว ไม่ต้องไปมองเรื่องว่าจะหมดบาปไหมนะ เอาวันเนี้ยตังค์หมดแล้วอะ จะทำยังไง อธิษฐานได้ไหม หรือกับกับอันที่สองคือ กลับมาเอาคำสอนมาที่ตัวเองว่าตนเป็นพึ่งแห่งตนคือฉันต้องไปขยายฐานการสร้างรายได้ ให้ฉันมีรายได้มากขึ้น เพื่อตังค์ฉันจะได้ไม่หมดเหมือนเดือนนี้ ทำอะไรได้อย่างนั้น มันก็ถูกแล้วไง แต่ถ้าไม่ทำหาอะไรเลย แล้วหวังว่าจะขึ้นสวรรค์เป็นไปได้ไหม มันขัดแย้งปะ ทุกกระทำย่อมมีการผลสะท้อนกลับเสมอถูก